เรามา รอห้องกิจกรรมอีเวนต์กันดีกว่าครับ นี่ก็เป็นกิจกรรม หลบบาซูก้าของอาเจ้นะฮะ ก็ตอนนี้ก็รอเวลาอยู่ รอเวลาห้องเปิด ไม่รู้ว่า จะแย่งเข้าได้หรือเปล่า อีกประมาณไม่น่าจะถึงนาทีน่าจะเปิดห้องแล้ว เปิดประมาณห้าโมงครึ่ง รับแค่ร้อยคน เรามาดูกันว่าจะเข้าทันหรือเปล่านะฮะ ตื่นเต้น เมื่อไหร่จะเปิดวันนี้ ตื่นเต้นวะ เปิดแล้วเข้าทันหรือเปล่ามาดูกันอ้าวเข้าทันนะฮะโอ้โห เราว่าโชคดีมาก ต่อไปก็จะมาดูกันว่าเราจะรอดหรือเปล่า ไปอยู่ตรงไหนดีวะ โอ้ตอนนี้ห้องก็ เก้าสิบแปดคนนะ เดินกันเยอะแยะเลย อาเจ้อยู่ไหนวะ มาดูว่าวันนี้เราจะรอด จากระเบิด กันหรือเปล่า นี้ก็ถ้ารอดก็จะได้เป็นหัวอาฟูเป็นหัวฟูฟูเป็นวิกหัวฟูฟูนะนี่ก็มาหลบบาซูก้าหกสิบห้าลูก อันนี้กิจกรรมก็จัดอยู่ประมาณอยู่สามวันนะสิบเจ็ด สิบแปด แล้วสิบเก้าวันนี้ก็น่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วอ่าเราอาเจ้บอกว่าวันสุดท้ายอาจจะมีรางวัลพิเศษให้เราก็มาดูกันว่าเราจะอยู่รอดถึงหรือเปล่าอ้าววันนี้มีสองรอบด้วยครับผมเออนับถอยหลังสิบวิดูว่าจะรอดหรือเปล่าอยู่ไหนก็ไม่รู้อาเจ้อ๋ออยู่นู่นไงนู่นถือเคียวอยู่ไกลในซุ้มวันนี้จะมีกี่ตัวระแวงมากอ๋อเริ่มละอาเจ้แล้วหนึ่งอ้าวเข้ามาสองคนแล้วจะรอดไหมเราก็มาดูกันไม่รู้ว่าจะอยู่รอดถึงหรือเปล่ายิงไปกี่ลูกก็ไม่รู้อะหลักการง่ายๆอย่าอยู่กันเยอะๆน่าจะรอดผมไม่แน่ใจว่าผมจะรอดหรือเปล่าเมื่อวานก็มาทีแล้วก็ไม่รอด อ้าวอะ อ้าวยังอีกโอ้โหหลอกก็ดีใจไม่รู้กี่ลูกก็เนี่ย อ้าวใส่จะหมดแล้ว ก็มาเดินเก็บของดีกว่า โอ้โห เก็บของกันดีกว่า สรุปว่าเรารอดนะ เรามาดูว่าเราจะได้อะไรจากอาเจ้ดีกว่า ว่าห้ามถือยา รอบนี้ได้สองชิ้นนะ อ้าว สุขสันต์วาเลนไทน์ย้อนหลังนะคะ เอาละเรามาดูว่าจะได้อะไรกัน แหม วันนี้รู้สึกจะมีสองรอบ เดี๋ยวรอบ ต่อไปแล้วผมจะมาอัดให้ดูด้วยนะว่าจะเข้าได้หรือเปล่า รอบนี้ก็รอรับรางวัล อ้าว ได้ไปแล้วหนึ่งคนนะ เป็นหัวฟูฟูครับ เป็นวิกครับ โห หัวฟูกันทุกคนเลย เรามาถอดรอเลยรอใส่เลยดีกว่า รอดอยู่กี่คนนะ นับก็ไม่น่าจะเกิน ไม่น่าจะเกินยี่สิบคนนะ จากร้อยคน น่าจะเป็นของวัน ถ้าเดาไม่ผิดน่าจะเป็น วิกหัวฟูนะฮะ แล้วก็ ไอ้ไม้วาเลนไทน์ฮะ ก็มาดูกัน มันจะเฟี้ยวฟ้าวขนาดไหน <laughs> เจ้เป็นคนอารมณ์ดีนะ ร้องเพลงด้วย อ่า ไม้วาเลนไทน์อาฟู เรามารอรอบต่อไปดีกว่าครับ บ๊ายบาย